อยากได้หน่วยแก่ๆเอาไปปลูกบ่มีเนาะฮะลังหมู่บ้านก็บ่มีเด้พี่น้อง
มันแฝด
เออแฝดสาม ใส่ล่ะ โอ้แฝดก็มีพี่ นี่ แฝดสาม อันนี้แฝดสอง นี่แฝดสองแฝดสาม ใส่ล่ะ
หน่วยเดียวแฝด
<laughs> หน่วยเดียวเลยนะ เบอร์ สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้พบกับตุนบ้านสวนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาเข้าป่า แต่เฮาบ่ได้มาหาเห็ดนะพี่น้อง ตุนมาหาเก็บ นี่จ้ะ บักกอ เก็บบักกอไปขั่วจ้ะพี่น้อง ไป ต้นนี้ไปว่าท่านมีคนมาเก็บ ตุนก็ย่างหาต้นนี้แหละจนวิ่น มันจะเก็บเอาตัวน้อยที่มันหล่นลงมามันจะแก่จัด หลาย ใช้จะได้เต็มตาแล้วมัน พี่ก็แม่นพี่น้องอู้หลายมันนี่ เก็บเอาเก็บเอา เก็บเก็บ
นี่ต้น นี่
นี่นะต้นนี้เขาเก็บเอา เอามีดไปใส่กระตาไว้นะเสียบตากัน หาต้นนี้กันนะ พี่น้อง เก็บเอาหยังมา กันละบ่ได้เห็ด เก็บเอาบักก้อคือกันแหละ เอากับบ้านเฮา หลายอยู่
มาโดนเติบแล้วที่พ่อมันได้พ่อกลัวเล็กกลัว ว่าขี่มอไซค์มาจอดไว้ข้างร้านค้า บัว ไม่เป็นไรเป็นไร
พี่น้อง นี่จ้ะ เต็มถุง บ่ได้เฮ็ดดอก แต่บักกอ แต่บักกอมื้อ พ้อเห็ดก็เอาเห็ด บ่ได้เห็ดเฮาก็เก็บบักกอ
กินได้ก่อน
เห็ดเฮากินซุมื้อแล้ว อันมื้อนี้ได้กินปีละเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง บักกอนี่ บ่ได้หากินง่ายๆเด้อนี่ ปีละเทื่อ ขั่ว เม็ดข้างใน เห็ดเฮาได้พอ 10 ดอกวะ <laughs> เห็ด
<laughs>
ได้ฮอดหนอน นี่ เก็บบักกอต่อค่ะพี่น้อง ต้นนี้ล่ะ ตุนเอาไปทุบมื้อนั้น ลูกสาวเคาะปอกๆ เม็ดเต็มดีคือหยังนี่ เม็ดใหญ่ดี ติดใจต้นนี้ล่ะ หาว่าซั่นย่างวนสองรอบสามรอบมาพ้อแต่ปองเก่าอยู่ แล้วฟังว่าเสียงไก่ขันอยู่หม่องใด มันสิย่างหมุนไป เว้าหั่นน่ะ ไก่ก็ขันขึ้น เลยย่างเสียงไก่มาทางข้าง มันอยู่ไกลหม่องเขาคอกเลี้ยงไก่ เลยได้ย่างหา จั่งมาพ้อ โอ้ย ตาย หาซองหาอีก เก็บหมดละไปนี่ สองหน่วย มันอยู่น้ำไตใบไม้ หล่นลงแล้วมันก็ สอนอยู่น้ำไตใบไม้ ไปขั่วผู้เฒ่า ผู้ใดอยากกินก็มาหาเก็บเอาเด้อพี่น้อง เด้อตัวนี้นี่เก็บจังได เก็บก็บ่หมดเออ อันนี้มันโดนกระแตมันกินจน เงือดไหล มันก็แทะได้ กระลอกกระแต นี่ละมื้อนี้ภารกิจเขาเก็บบักกอ นี่จ้าผลงานบักกอมื้อนี้ เอามาแกะเปลือกได้บัดนี้พี่น้อง แกะเปลือกให้มันเหลือจังซี่ ให้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จังไปคั่ว คั่วก็ได้ต้มก็ได้จ้ะ แต่ต้มแล้วก็ต้องไปพึ่งแดด นี่เม็ดข้างใน
วิธีแกะเราก็มีแนวเหน็บจั่งซี้จ้ะ
ปวด แปลงร่างแล้ว ก็แกะเปลือกมันออก เอาเม็ดเอาเปลือกใส่พุ่น แกะก็บ่ยากดอกเพราะว่ามันแตก มันแตกจังซี่ล่ะ
ขนมก็จนเละเนาะ ใส่แกะเอาในห่อเราใหม่ๆ
ใส่กระเป๋าก็มุนหมดแล้วเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องเคยกินกันบ่ ก็บักกอต้นเดียวได้นี่เก็บนี่ ถุงนี่ หลายคัก ย่างหาจนว่าสัน พอมาพอต้นที่ไปเก็บมื้อนั้นน่ะ เม็ดมันเต็มดี โอเคค่ะคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆอีกแล้วจ้าพาพี่น้องไปเก็บบักกอเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก็บ่ได้ดอกจ้ะเฮ็ดได้น้อยเดียว ได้มาน้อยนึง อยู่ในตานี่ กันนะนมขนม
ฝนบ่ตก
ฝนก็บ่ตกถึงช่วงมาตั้ง 4-5 มื้อแล้วอาทิตย์นั่นละพออาทิตย์นั่นละ ได้เฮ็ดไข่มา 2-3 ดอก แล้วก็เฮ็ดแดงกอ อันนี้เฮ็ดอิหยังเฮ็ดทาน อันนี้เฮ็ดข้าวแป้ง เฮ็ดข้าวแป้ง นี่นะจ๊ะ ได้ซ้ำนี่ละ พอปน ไป ในนี้ก็มีแต่หน่วยน้อย ตัวนี้คนละต้นหน่วยน้อย ตัวนี้สิหน่วยใหญ่ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง หาลางคนก็อยากได้หน่วยแก่ๆเอาไปปลูก บ่มีเนาะ หาลางหมู่บ้านก็บ่มีเด้พี่น้อง เออ แฝดสาม ใส่ล่ะ โอ้ แฝดก็มี พี่ นี่ แฝดสาม อันนี้แฝดสอง นี่แฝดสอง แฝดสาม ใส่ล่ะ
หน่วยเดียว แฝด
<laughs> หน่วยเดียวเลยนะ เบอร์ กระโพดกระโพด ไป ไปแล้ว ฮ้อน บรรยากาศมาในบ้านแล้ว ฮ้อน หวาน มัน
นุ่ม หอม แซ่บ อร่อย